สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกับช่องบน YouTube ครับ FaithThaiStory นะครับวันนี้นะครับเป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่องครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่ค่อนข้างหลอนๆหน่อยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีผีสางๆเป็นเรื่องของผีนางไม้เสาตกน้ำมันนะครับซึ่งหลายๆคนก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามีหรือเปล่านะครับหลายคนก็เชื่อว่ามีบางคนก็เชื่อว่าไม่มีนะครับเรื่องราวนี้นะครับได้รับการเปิดเผยและเล่าเรื่องจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับก็เกิดเหตุการณ์นี้นะครับอยู่ที่วัดไทรใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ ก็ครั้งหนึ่งนะครับซึ่งหลวงพ่อก็จำพศไม่ได้ครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับท่านได้กล่าวว่า เหตุการณ์นี้เกิดแต่ก็จำพศไม่ได้นะครับช่วงนั้นได้รับนิมนต์นะครับพร้อมหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเดินทางไปที่วัดเพราะว่ามีงานบุญในการฝังลูกนิมิตนั่นเองนะครับหลวงพ่อก็ไปตามนิมนต์นะครับซึ่งก็มี งานเนี่ยอยู่หลายวันนะครับก็หลวงพ่อจงก็ไปด้วยนะครับก็เพื่อไป หาปัจจัยในการทำบุญต่างๆเพื่อพัฒนาวัด ที่วัดไทรใหญ่ครับ ทีนี้ จุดที่หลวงพ่อเนี่ยได้พักนะครับก็คือว่าทางวัดเนี่ยได้จัดที่พักไว้ให้เป็นกุฏิแบบ2ชั้นนะครับท่านก็ พักอยู่ชั้นบนนะครับกับหลวงพ่อจงนั่นเองนะครับก็คืนหนึ่งนะครับคืนหนึ่งในงานก็ราวๆ ตีสองนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ต้องการที่จะเข้าไปทำธุระส่วนตัวนะครับก็คือต้องการเข้าสู่ขานั่นเองนะครับเข้าส้วมนะครับว่าง่ายๆ ก็ส้วมแห่งนี้นะครับก็อยู่ไกลจากกุฏิที่พักเนี่ยก็พอสมควรนะครับแต่ไฟเนี่ยก็ยังส่องสว่างอยู่นะครับงานลิเกงานมหรสพต่างๆเนี่ยก็หยุดลงแล้วนะครับท่านก็เดินไปตามแสงไฟ ก็บังเอิญนะครับผ่านไปยังกุฏิอยู่หลังหนึ่งนะครับซึ่งก็ห่างจากกุฏิที่ท่านพักนะครับ ก็เป็นกุฏิร้างนะครับ คำว่าร้างเนี่ยก็คือว่าไม่มีคนอยู่นั่นเองนะครับหลวงพ่อก็สังเกตดูว่ากุฏิหลังนี้ก็มีความสะอาดสะอ้านนะหลังใหญ่นะครับก็แปลกใจว่าทำไมไม่มีคนมาอยู่นะครับท่านก็หลังจากนั้นท่านก็เดินผ่านไปไม่คิดอะไรนะครับก็ไปเข้าห้องน้ำเข้าส้วมเรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็กลับมาก็มาผ่านกุฏิร้างหลังนี้อีกครั้งนะครับก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องนะครับร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดนะครับท่านก็แปลกใจเอ๊ะ ทำไมมีเสียงผู้หญิงร้อง ท่านก็คิดว่าจะมีผู้คนมาทำไม่ดีไม่ร้ายผู้หญิงหรือเปล่าเห็นว่ากุฏิตรงนี้เป็นกุฏิร้างผู้ชายเนี่ยได้เอาผู้หญิงมาทำอะไรไหมท่านก็คิดอย่างนั้นนะครับท่านก็เดินไป ก็ไปเห็นกุญแจก็ล็อกอยู่นะครับที่กุฏิหลังนี้พอเดินเข้าไปใกล้ก็เสียงก็หายไป ท่านก็แปลกใจเอ๊ะ ทำไมกุฏิก็ล็อกอยู่มีเสียงมาจากไหนท่านก็เลยเดินห่างออกมาพอห่างออกมาอีกนะครับก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องอีกนะครับท่านก็แปลกใจนะครับเอ๊ะทำไมยังร้องอยู่ก็เลยมองขึ้นไปด้านบนนะครับปรากฏว่าเห็นหน้าต่างอยู่บานหนึ่งนะครับ เปิดอยู่ท่านก็เลยไปหาบันไดไม้นะครับบันไดไม้ก็ไปพาดที่หน้าต่างแล้วก็ปีนขึ้นไปดู ปรากฏว่าเมื่อปีนขึ้นไปดูปุ๊บนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่เลยนะครับไม่เห็นผู้คนเลยนะครับก็เป็นห้องโล่งๆนะครับเปิดไฟสว่างอยู่ปกติเลยนะครับ ท่านก็ ไม่เข้าใจนะตอนนั้นท่านก็เลยลงมาจากบันไดไม้พอลงมาเสร็จปุ๊บเสียงร้องขึ้นอีกครับ ท่านก็ว่าเอาแล้วแบบนี้ไม่ใช่คนแล้วนะน่าจะเป็นผีหรือสิ่งลี้ลับแน่นอนนะครับท่านก็เลย ไม่ใส่ใจแล้วครับทีนี้ก็เลยเดินกลับกุฏิที่พักนะครับก็เลยเดินขึ้นไปยังชั้นที่2ที่พักนะครับก็ปรากฏว่าหลวงพ่อจงเนี่ย ก็ตื่นขึ้นแล้วครับก็นั่งรอท่านอยู่นะครับหลวงพ่อจงก็เลยเอ่ยขึ้นว่า เป็นยังไงบ้างล่ะ ไปเจอผีไหมได้เจอผีผู้หญิงหรือเปล่านะหลวงพ่อจงพูดอย่างนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เลยแปลกใจเอ๊ะหลวงพ่อจงรู้ได้ยังไงครับ ก็เราตามเธอไปไงนะว่าอย่างนี้อีกนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เลยแปลกใจนะครับว่าเอ๊ะหลวงพ่อจงนี้รู้ได้ยังไงแล้วตามเราไปตอนไหนเพราะว่าตอนที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำเดินไปเข้าส้วมนะครับก็ไปอยู่คนเดียวเห็นหลวงพ่อจงหลับอยู่นะครับเดี๋ยวกล่าวก่อนนะครับว่าหลวงพ่อจงเนี่ยก็คือเป็นสหธรรมิกนะครับกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับซึ่งก็เป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ แล้วทีนี้หลวงพ่อปานเนี่ยก็มักกล่าวไว้ว่าถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยไม่อยู่นะครับก็ให้สามารถที่จะไปสนทนาธรรมแล้วก็ปรึกษาธรรมกับหลวงพ่อจงได้นะครับก็ทำให้ศิษย์ ต่างๆนะครับของหลวงพ่อปานเนี่ยก็นับถือหลวงพ่อจงด้วยเช่นกันรวมถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับท่านก็นับถือหลวงพ่อจงมากนะครับทีนี้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ถามว่าเอ๊ะเสียงที่ดังนั้นน่ะ เป็นผีเหรอครับหลวงพ่อจงก็ตอบว่าใช่เป็นผี นางไม้เสาตกน้ำมันนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมไม่มีการจัดการเลยครับเพราะว่ากุฏิเนี่ยหลังค่อนข้างใหญ่แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านด้วยแต่ไม่มีใครพักอาศัยเลยสามารถมีวิธีในการแก้ไขไหมหลวงพ่อจงท่านก็เลยบอกว่าที่จริงแล้วมันมีวิธีแก้ไขอยู่แต่ทางเจ้าของวัดหรือเจ้าอาวาสไม่ได้สนใจตรงนี้ก็เลยทำให้กุฏิตรงนี้ มันร้างลงไปไม่มีใครกล้าไปอยู่เพราะว่าทางลูกพระลูกวัดต่างๆนะครับก็เกรงกลัวอาถรรพ์นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องเล่านะครับของผีเสาตกน้ำมันนะครับซึ่งก็น่าที่จะมีอยู่จริงนะครับเพราะว่าเป็นคำเล่าเรื่องนะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเลยนะครับซึ่งบันทึกไว้นะครับก็เป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องผีผีสางๆที่วัดไทรใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับผมก็มีเรื่องราวอีกมากมายนะครับเล่าให้ท่านได้ฟังนะครับก็มีทั้งพระเกจิอาจารย์พระอริยสงฆ์องค์ต่างๆนะครับเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวพุทธประวัติด้วยนะครับถ้าท่านชอบนะครับก็สามารถกดติดตามบนช่อง YouTube ของผมได้นะครับที่ช่องนี้นะครับ FaithThaiStory นะครับหรือบนเพจภารกิจเที่ยววัดที่ Facebook นะครับฝากไปด้วยนะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ